สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้นะครับผม บ่าวพลอยู่กับบ่าวพลคือเก่านะครับมื้อนี้ถ่ายงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วนะครับผม เราก็เลยแบบแวะเซเว่นนะครับซื้อเค้กนะครับเซอร์ไพรส์น้องฟลุ๊คนะครับเป็นทีมงานของ ตากล้องบ่าวภูไทนะครับผม ก็เลยสิไปแบบเซอร์ไพรส์แบบบ่ได้เตรียมกันเลยนะครับผมก็เลยสิ เดี๋ยวตามมาเบิ่งกันเลยนะครับผมว่าสิเกิดหยังขึ้นสิเป็นจั่งใดแหน่นะครับผม ซึ่งน้องฟลุ๊คนี่ก็ทำงานมานำทีมงานบ่าวภูไทได้โดนแล้วล่ะครับผมโดนแล้วนะครับผม ก็ยังบ่ทันได้พอปีแต่ว่าก็ได้หลายเดือนแล้วล่ะครับผมมาทำงานนำเทื่อน้องก็เป็นคนนิสัยดีอยู่ครับผมเป็นคนเด็กที่น่ารักอยู่คนหนึ่งนะครับผมก็เลย เซอร์ไพรส์น้องนะครับผมเป็นเค้กน้อยๆเซเว่นนะครับแต่ว่าก็เต็มไปด้วยกำลังใจแล้วก็ความใส่ใจนะครับผมเพราะว่าเรามาถ่ายงานนะครับก็เลยบ่ได้มีเวลาแบบ อิหยังขนาดนั้นนะครับก็เลยแบบแวะซื้อเค้กที่เซเว่นนะครับเซอร์ไพรส์ให้น้องเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับผมในทีมงานนะครับผม ครับผมนะครับตอนนี้นะครับผมเราถ่ายงานมาแล้วเราจะไปเซอร์ไพรส์น้องฟลุ๊คนะครับผมเพราะว่าเป็นวันเกิดของน้องแกที่จริงก็เลยมาแล้วล่ะครับแต่ว่าเราก็ให้ความสำคัญเพราะว่าเวลาว่างเราบ่มี แต่ว่าเราสิเซอร์ไพรส์แบบน้องจะบ่รู้เลยนะครับเป็นเค้กน้อยๆแต่ว่าล้วนเต็มปี่ไปด้วยกำลังใจนะครับผม ย้านน้องเขาเจ้าเห็น
เศร้าเด้อ
อันพอดีเอาวางไว้แล้วบัดมันตกเหี่ยมาก็เลยเอาบ่เป็นหยังครับ
เอาก็เอานะ
มันเตะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอดีเหี่ยพอดีเค้กเหี่ยเขาไปไกลนะเขาไม่ไกลนะ
เดี๋ยวผมจะตัวงอยเร็วที่สุด
พอดีบ้าน เหี่ยลงพื้นมาเอามาแล้ววางบ่ดีนะครับก็เลยเหี่ยก็แต่ว่าก็ยังเต็มไปด้วย
ว่าเป็นได้เลย
ความใส่ใจคือเก่าครับ
ปั๊บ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 มันสิมุนกว่านี้
ไอ้เบี้ยเอาอยู่น้ำมันก็ได้ ฟุก เอาอันนี้มาให้เนี่ย เอามาดูหน่อย เอามาเอามาเอามาพี่ เอามา ฮะ ยังก่อน อยู่ห้องกู เออ เครื่องกูไม่ได้อยู่น้ำกู
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. เป่าไปเป่าไปแจก
ขอพรก่อนขอพรขอพร
ออกมา
อย่าให้ดับเด้ออย่าให้ดับเด้อพอเท่านั้น
มันไม่เห็น
อ่า โอเคโอเค
ลุกมาดิ
เอางานวันเกิดครับ พวกไอ้ก็ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรง เป็นหลวงพ่อหลวงไส้ของพ่อของแม่ตลอดไปอายุมันขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเด้ออ่ะ
สาธุขอบคุณครับ
ครับผม เป็นไงบ้างครับผมเซอร์ไพรส์งานวันเกิดวันนี้ครับ
โอ้ ตกใจนะครับเมื่อกี้
พอดีเอาเค้กมา เอาว่างใหม่วันเนี้ยลงปืนแม้มันเลยมุนก่อนเอามาให้
แต่ว่ามันคือเละจากหวัง
หมอเป็นเลยว่าเอาสาดหนาใส่เลยว่าสั่นก็เลยโอ้ยบ่ได้ตั้งใจนะครับ <laughs> เต็มหนาเลยครับวันนี้กับวันเกิดของน้องฟลุ๊คของทีมงาน
ว่าง
บ่าวภูไทนะครับ
แต่ว่าเขาเพิ่งว่างนะ
ครบอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
17 ปีครับ
ที่จริงก็เลยมากแล้วครับ แต่ว่ากับเมาผึ่งว่างก็เลยซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์เลยครับผม
เปิดตู้เย็นกินโอ้
โอ้ยเดี๋ยวกล้องมันต้องโฟกัสไปวันนี้
เดี๋ยวเราเก็บเค้ก
โอ้นะครับผม
ละลายไปเลย
อายุครบเท่าไหร่แล้วครับผมครบเท่าไหร่ก่อน
17 ครับ
17 ปีนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็